สวัสดีครับ พบพ้อกันในช่องวิถีชีวิตจริงที่อีสานครับกับผม baw ding ครับ วันนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งร้านค้าครับ เป็นร้านค้าผมเองครับ ครับ ก็เปิดได้ประมาณ แปดเดือนแล้วครับเจ็ดเจ็ดแปดเดือนเจ็ดเดือนครับประมาณเจ็ดเดือนกว่าๆครับ ก็รีวิวไปหลายเทื่อแล้วครับ ก็ใช่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกครับ ว่าของยังมีเพิ่มเติมขึ้นนะครับ ทีแรกก็ลงทุนไปแสนหนึ่งครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีของหลายขึ้นแล้วครับ ร้านผมก็เข้าร่วมโครงการ เราชนะเนาะครับเนาะ รับบัตรสวัสดิการครับ แห่งรัฐครับ แล้วก็โครงการเราชนะครับ ก็ซื้อ ของมารองรับเนาะครับเนาะเพื่อเขาเจ้ามารูดครับ ใช้ซิทธิ์ครับ ครับนี่ทางนอกร้านครับเขาก็ตั้งไว้ครับ เพื่อเป็นจุดสนใจเนาะครับเนาะ ขายลูกชิ้นไปน้ำครับ หลังจากมีโครงการ เราชนะเข้ามากับรายได้ก็เพิ่มขึ้นครับ ก็ดีกว่าเก่าอยู่ครับ ของเขาก็ซื้อมาตุนไว้หลาย จักหน่อยนะครับเนาะ เพื่อเป็นจุดสนใจครับ เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็อยากเข้าร้านนะครับเนาะของมันน้อยเขาเจ้าก็บ่อยากเข้าครับ
อืม ถ้าถึงทำไมหุ่นรู้นะถ้าถึงเหรอ
ก็เป็นร้านบ่ใหญ่นะครับเนาะร้านน้อยๆครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับเนาะ เริ่มต้นจากน้อยๆก่อนก็ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่ะให้แม่ตรวจรักซะดีๆเลย ให้แม่ตรวจรักหนูเบรกช้าดีๆเลย
เมื่อก่อนก็ ใช้สิทธิ์เราชนะก็ วุ่นวายจักหน่อยครับ ระบบก็ล่มครับ ก็คอยแก้ปัญหาให้ลูกค้าครับเนาะ เราต้องเอาลูกค้าไว้ก่อนครับอะไรแก้ได้ก็แก้ให้เพื่อนก่อนครับ แต่ตัวเล็ก
ไอ้นั่น
จากรายได้ที่ว่า ขายได้มื้อละ บ่หลายก็มีโครงการเราชนะเพิ่มขึ้นมาก็ก็ดีขึ้นหน่อยนึงครับ ครับ ลงทุนทีแรกก็แสนนึงครับอันนี้ก็เริ่มมีโครง หลายขึ้นหลายขึ้นแล้วครับ นี่ข้างในครับ
ปั่นกี่หูไปปั่น
ถามว่ามื้อนึงได้กำไรเท่าไหร่ มันก็บ่หลายปานใดครับพออยู่ได้ครับ ร้านค้าบ่ได้ใหญ่นะครับเนาะ ร้านน้อยๆครับ นี่ก็เป็นผ้าห่มเนาะครับเนาะ เขาเจ้ามาอยากรูดเอาครับ ใช้สิทธิ์โครงการเราชนะครับ ครับผ้าห่มพัดลมครับ ขายสินค้าหลากหลายครับ หลายอย่างให้เขาเจ้าเลือกครับ คนมาใช้สิทธิ์โครงการเราชนะกับบางคนก็ยังบ่ได้ครับ ระบบมัน มันหลายคนใครก็อยากได้เงินเนาะครับเนาะ ระบบมันแย่งกันเข้าระบบมันก็บ่รองรับครับมันก็ล้มครับ แต่เมื่อวานนี้ก็ บางคนก็เริ่มได้แล้วครับ แต่ส่วนมากที่แบบ ยืนยันตัวตนบ่ได้ครับสแกนใบหน้าบ่ผ่านครับก็ติดในแบบนี้แหละครับ ครับ ของไส้เอาครับ ก็ยังบ่หลายปานใดครับร้านยังบ่ใหญ่นะครับเนาะ ลงทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ขยับขยายครับ นี่ก็แก้วน้ำครับ พวกเสื้อเนาะครับเนาะ กระติกน้ำแข็งครับ นี่พวกของแบบกิฟต์ช็อปเขาก็มีครับ หัวอาหารเขาก็ขายเนาะครับเนาะ นี่เป็นหัวอาหารหมูครับ นี่ขี้เทียนครับ เอาไว้ก่อไฟนะครับเนาะมันจะง่ายนะครับ ถุงละสิบบาทครับ ขายบ่แพงครับ นี่ก็หัวอาหารหมูครับ ถุงละยี่สิบครับ ของแต่ละอย่างเขาก็เอากำไรบ่หลายครับ พออยู่ได้ครับ คือเขาเจ้าอยากได้เขาก็ มีมาให้เขาเจ้ารูดนะครับเนาะ นี่ก็เครื่องปั้นครับ คือเขาเจ้าอยากได้ครับ รองรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเนาะ เครื่องปั่น พวกกระทะครับ หม้อหุงข้าวครับ กระติกน้ำร้อนครับ ครับพวกถ้วยชามพวกอย่างครับ ครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ครับโครงการเราชนะมากับ มันก็ดีขึ้นจะหน่อยนึงครับ ครับ เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งอีกครับ ว่าเป็นอะไรครับ ว่ารายได้สิเป็นอะไรครับ เพิ่มขึ้นบ่ครับ ต่อวันครับ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับที่รับชมครับ